ส่วนที่ฮ่องกงนะครับที่ฮ่องกงก็โหดูข่าวไฟไหม้ตึกที่ฮ่องกงอ่ะโอ้น่ากลัวมากเลยนะครับ
อ่าเห็นละเห็นละ
ฮ่องกงจับผู้ต้องสงสัยสามรายนะครับเหตุไฟไหม้ตึกที่พักอาศัยนะครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสี่สิบสี่รายนะครับโดยกองกำลังตำรวจฮ่องกงนะฮะของจีนรายงานการจับกุมชายสามรายฐานต้องสงสัยฆ่าคนโดยไม่เจตนาจากเหตุไฟไหม้รุนแรงที่เกิดขึ้นที่โครงการอาคารที่พักอาศัยหงฝูหยวน
อืม นี่นะฮะน่ากลัวนะดูภาพอืม อืม
หรือหวังฟุกคอร์ดนะครับในเขตต้าผู้ ของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงทางตอนใต้ของจีนนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะครับรุนแรงมากนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ รายบาดเจ็บอีก สี่สิบห้า รายผลการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่งชี้ว่า ตาข่ายนิรภัย ผ้ากันน้ำและแผ่นพลาสติกเคลือบซึ่งใช้ปิดคลุมอาคารอาจไม่ได้มาตรฐานป้องกันไฟไหม้ ขณะเดียวกันมีการตรวจพบการใช้โฟมโพลียูรีเทน ปิดผนึกหน้าต่างห้องโถงลิฟต์ในอาคารที่ไม่ได้รับผลกระทบ บ่งชี้ว่าวัสดุไวไฟอาจเป็นสาเหตุทำให้เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับโดยคนที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับทั้งสามรายเป็นผู้บริหารของบริษัทก่อสร้าง ที่รับผิดชอบการติดตั้งวัสดุเหล่านี้ เพื่อปรับปรุงอาคารนะครับโดยประกอบด้วยผู้อำนวยการบริษัทสองรายและที่ปรึกษาโครงการอีกหนึ่งรายซึ่งมีความประมาทเลินเล่อขั้นร้ายแรงเป็นสาเหตุของการบาดเจ็บและเสียชีวิตในเคสนี้อ๋อมันใช้โฟมโพลียูรีเทน ไอพี
อืม
ยู นะมันก็เลยลุกไหม้ได้อย่างรวดเร็ว
อ่า ใช่
นะฮะโอ้
โหทั้งอาคารเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
ที่ต้องป้องกันคือต้องกลัวที่สุดคืออาคารถล่มเดี๋ยวมีแน่เดี๋ยวมีแน่
อืม นะครับ
โอ้น่ากลัวน่ากลัว